คำอธิษฐานใบไม้ร่วง Maple Front Capheny ตอนเนี้ย RoV ประเทศไทยเนี่ยเขาก็มีแจกตัว skin คาเฟนี่ด้วยทุกคนตัวเนี้ยนะเขาก็จะเป็นเมเปิลขึ้นมาแล้วนะเป็นใบเมเปิลนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นของตัวคาเฟนี่กันบ้างสำหรับตัวคาเฟนี่เนี่ยนะปกติแล้วก็จะเป็น carry นะก็หน้าที่ของ carry นี่ก็คือตีป้อมนะแล้วก็ดูทีมเราสิเนี่ยมี mage สองตัวนะ mage สองตัวก็ไม่ได้ออก support นะเออก็ช่างมันเถอะนะ ก็ให้มันไปเล่น mage ไปนะเดี๋ยวเห็นไหมเราได้ first blood นะวิธีการเนี่ยแล้วก็กดตัว skill สองนะเพิ่มความเร็วอันนี้สามารถเพิ่มความเร็วเพื่อหลบได้หรือว่าเพื่อเข้าไฟได้นะแล้วก็ กดเป็น skill หนึ่งหรือสามก็ได้แล้วแต่จังหวะนะถ้าเกิดสมมติว่าเราได้ ulti ก็กด ulti ไปนะถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้ก็กดเป็นตัว skill หนึ่งนะแล้วก็โจมตีแค่นั้นนะวิธีการของตัวนี้เนี่ยก็จะเน้นว่าเคลื่อนที่ไวนะสามารถหลบหลีกได้แล้วแล้วก็จริงๆแล้วมันก็ต้องมี support มาช่วยเราใช่ไหมแต่ว่าเกมเนี้ยมันไม่มี support นะก็มีเป็น mage สองตัวนะเนี่ยเราก็โจมตีแบบนี้เห็นไหม ulti เห็นไหมแต่ double kill เนี่ยถ้ากดแบบนี้นะเมื่อกี้ที่ดูทันปะนะแล้วก็ดูจังหวะเอาถ้าเกิดสมมติว่าเรามี ulti เราก็ดูว่าจะกดตอนไหนนะเพราะปกติแล้วตัว ulti ของตัวนี้ก็ถือว่าช้าเหมือนกันนะ cooldown เนี่ยมันเยอะนะ cooldown มันเยอะดังนั้นจะใช้วิธีการโจมตีปกติคู่กันกับ skill สองมากกว่านะแล้วก็ถ้าเกิดได้โอกาสก็ skill หนึ่งนะตีป้อมนี่แบบนี้นะเห็นไหมตีป้อมได้เห็นไหมคาเฟนี่ปล่อย super creep เห็นไหมคาเฟนี่ on flat นะ เนี่ยจะประมาณนี้นะจะใช้โจมตีปกติเยอะกว่านะแล้วก็เป็น skill หนึ่งนะ skill สองเนี่ยแบบนี้นะเนี่ยโจมตีปกติเห็นไหมปกติก็ตายแล้วแต่แค่นี้เองนะไม่ยากนะตัวนี้แล้วก็ อย่างอย่างที่บอกไปอ่ะนะว่าตัวนี้เขามี skin ใหม่เห็นไหมเนี่ยสวยงามนะ skin ตัวนี้เขาแจกด้วยนะ skin นี้ตัวเขาแจกด้วยนะรู้สึกว่าจะเป็นวันที่ หกกันยานะก็หกกันยานี่เขาก็เริ่มทำกิจกรรมอะไรแล้วก็เข้าเกมไปแล้วก็ทำกิจกรรมนะแล้วก็จะได้ตัวเนี้ยนะเขาแจกแล้วนะตอนนี้เขาแจกแจกแบบเยอะแยะนะหลาย skin แล้วก็เข้าไปดูกันกันแล้วกันวันที่หกกันยาแล้วทุกคนอย่าลืมนี่ carry ก็ต้องตีป้อมนะแบบเนี้ยตีป้อมแบบเนี้ยนะไม่ต้องรอให้มันแตกเองหรือว่ากลับไปฟาร์มก่อนแล้วไปต้องตีป้อมเท่านั้นตีป้อมจบแค่นี้นะป้อมแตกแน่นอน คาเฟนี่คำอธิษฐานใบไม้ร่วง victory โอเคจ้าเนี่ยนะโอ้วีล่า support ก็ไม่ซับนั่งเล่น mage ไม่ออกของ support ได้ เอ็ม วี พี เฉยเลย โอ้ โอเคจ้า